สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นข่าวดังค่ะส่องด่วนหวยวันที่ 1 สิงหาคม 65 เลขทะเบียนรถป้ายแดงแม่น้ำหนึ่งชนสำนักดังสนั่นค่ะใกล้วันที่หลายคนรอคอยเข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับการถ่ายทอดสดสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคมสำหรับนักเสี่ยงโชคคนไหนที่กำลังมองหาเลขเด็ดเพื่อไปเสี่ยงโชคซื้อหวยงวดนี้บอกเลยนะคะว่าที่ผ่านมาก็มีเจ้าแม่ให้แนะนำแนวทางเลขเด็ดไม่ว่าจะเป็นเจ๊นุกบารมีมหาเฮงได้ปล่อยเลขในฝันออกมาให้กับนักเสี่ยงโชคได้ลุ้นรวยกันไปแล้วค่ะแต่สำหรับใครที่ยังไม่ถูกใจและกำลังรอเจ้าแม่คนอื่นๆอยู่นั้นบอกเลยนะคะว่างานนี้แม่น้ำหนึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะแม้ว่าจะยังไม่ได้ปล่อยเลขเด็ดงวดวันที่ 1 สิงหาคม 65 ให้ได้ลุ้นกันแต่งานนี้ชาวโซเชียลก็ไม่วายตาดีค่ะเห็นแม่น้ำหนึ่งหอบเงินสดไปถอยรถป้ายแดงสดๆร้อนๆเรียกได้ว่างานนี้ชาวเน็ตก็โฟกัสหลุดไปที่เลขรถทะเบียนกันหมดเลยค่ะโดย Facebook ของกมลการยางได้มีการแชร์ภาพของแม่น้ำหนึ่งพร้อมกับแฟนหนุ่มที่เดินทางมารับรถป้ายแดงคันใหม่เมื่อเร็วๆนี้บอกเลยนะคะว่าเจ้าแม่ให้แนวทางเลขเด็ดอย่างแม่น้ำหนึ่งทำอะไรก็ถูกใจคอหวยแล้วคอหวยก็ไม่พลาดที่จะเอามาตีเป็นเลขเลยค่ะเลขทะเบียนรถแม่น้ำหนึ่งงวดนี้สวยงามซึ่งก็ตรงกับเลขเด็ดสำนักดังหลายเจ้ามากๆหากใครที่อดทนรอเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งไม่ไหวรีบมามุงเลขทะเบียนรถกันก่อนได้เลยนะคะสำหรับเลขเด็ด 1 สิงหาคมเลขทะเบียนรถเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งแนวทางการซื้อหวยงวดนี้มีเลขที่น่าจับตามองนั่นก็คือ 0625 ใครชอบเลขไหนลองไปจับสลับคู่กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากคมชัดลึก .net ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องหวยเด่นข่าวดังกันด้วยค่ะขอบคุณค่ะ